กู้เงินหมื่น บัตรประชาชนใบเดียว สลิปเงินเดือนไม่ต้อง แถมไม่ต้องจ่าย หก เดือน ดอกเบี้ยก็ต่ำกว่าสินเชื่อบ้านอีกนะ ก็มาบอกเลยนะครับว่ามีสินเชื่อตัวหนึ่งเนี่ยที่สามารถให้กู้เงินได้ หนึ่งหมื่น บาท โดยที่เราไม่ต้องยื่นสลิปเงินเดือน ใบรับรองรายได้หรือ statement เลยด้วยซ้ำนะครับ แถมใช้ฟรี หก เดือนนะ ไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องชำระขั้นต่ำ ไม่ต้องชำระดอกเบี้ยช่วงระยะเวลา หก เดือนแรกนะ และแน่นอนนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมากเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยจะผ่อนประมาณเดือนที่ เจ็ด ถึงเดือนที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยรวมกัน สิบแปด เดือนนะ แค่เดือนละ หกร้อยสาม บาท หรือรวมกันเนี่ยสองปีเราจ่ายเงินคืนเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะ คือดอกเบี้ยเนี่ยสองปี แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือปีหนึ่งนะ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ น้อยกว่าสินเชื่อบ้านอีกนะครับ ใครยังไม่เคยสมัครเนี่ยอยากให้ไปสมัครดูนะ สินเชื่อที่ว่านี้ก็คือสินเชื่อสู้ภัยนั่นเองนะ ซึ่งเคยทำคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะ ยื่นขอสินเชื่อวันนี้ ส่งรายละเอียดวันพรุ่งนี้ วันมะรืนรับเงินเข้าบัญชีเลยนะ เร็วมากๆ และยังสามารถกู้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยยืดระยะเวลาในการกู้เนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยมาถึงวันที่ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะ เพียงแค่บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าใครที่เคยกู้ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็อดนะครับ เพราะผมเองก็อดเหมือนกัน ก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยไปกู้เงินนะครับ ตอนนี้ให้ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินได้เลยนะ ฝาก หนึ่งพัน บาท เปิด mymo ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็รอ หนึ่ง เดือนเพื่อลงทะเบียนขอสินเชื่อสู้ภัยได้เลยนะ กติกาก็คือต้องเป็นผู้ใช้บริการ mymo มาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนะ แต่บอกนิดนึงนะว่าผมสมัครแค่ ยี่สิบ วันเนี่ยก็ยื่นกู้ได้เฉยเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าทำตามกติกาน่าจะดีกว่านะ ข้อ สอง อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะ ข้อ สาม ไม่เป็นเกษตรกร ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างในหน่วยงานรัฐนะครับ ส่วนข้อ สี่ อันนี้ไม่มีบอกในกติกานะ แต่ต้องเป็นคนในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันนะว่าผลกระทบเรื่องอะไรนะ เพราะว่า YouTube ไม่ชอบคำนี้ แต่คุณก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะ ติดกันเละเทะเลยเนี่ย รายละเอียดก็คือวงเงินให้กู้เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ ต่ำกว่าดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านอีกนะครับ ระยะเวลาในการคืนเงินกู้เนี่ย เขาบอกว่าไม่เกิน สาม ปีนะครับ โดยปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ย หก เดือนนะ ระยะเวลาโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมาเป็นปีนี้วันที่ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แทน ใครที่สนใจไปดูให้ลองไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ กู้เงินให้ดูสินเชื่อสู้ภัย แอป mymo ธนาคารออมสิน ทำตามได้เลย สมัครให้ดู และคลิปนี้นะครับ ยืมเงินได้เฉย ไม่ต้องส่งเอกสาร สินเชื่อสู้ภัย ฟรีค่างวด หก เดือนแรก สมัครเถอะ
สำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย แต่ก่อนอื่นก็ฝากไปอ่านรายละเอียดธนาคารอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วรบกวนกดพิมพ์ว่าเข้าใจกติกาไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าเออมีคนเข้าใจนะ